สไตล์การเล่าเรื่องของผมอาจจะไม่เหมือนกับนักเล่าเรื่องท่านอื่นๆนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงโจฮันเนสเบิร์กแอฟริกาใต้แล้วนะครับกำลังเดินทางเข้าไปในตัวเมือง การเดินทางที่ค่อนข้างจะประหยัดที่สุด แล้วก็ ใช้เวลาไม่นานก็คือต้องไปโดยรถไฟฟ้าตรงจากสนามบินเข้าตัวเมืองเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ตกประมาณ ไม่ถึง 200 บาท ถ้าไปแท็กซี่นี่มีคนบอกว่าไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทครับ การเดินทางมาประเทศแอฟริกาใต้โดยเฉพาะเมืองโจฮันเนสเบิร์กนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนเราได้เดินทางไปประเทศแถบทวีปยุโรป หรือเดินทางไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา ภาพบรรยากาศที่ผมถ่ายทำให้ดูนั้น ก็คงจะบอกเล่าเรื่องราวได้เป็นอย่างดี แอฟริกาใต้จึงเป็นประเทศที่มีความเจริญ มีสภาพเศรษฐกิจที่ดีที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับอีกร่วม 60 ประเทศของทวีปแอฟริกาทั้งหมดเลยทีเดียวครับ หลายท่านอาจจะบอกว่า มาโจฮันเนสเบิร์กมาดูอะไร ในความรู้สึกของคนไทยนะครับโจฮันเนสเบิร์กอาจจะเป็นเมืองทางธุรกิจ ไม่ใช่เมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งชาวไทยเราอาจจะอยากไปดูมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับสไตล์ของอาจารย์เจี๊ยบสไตล์ของผมนะครับ อยากดูอะไรผมก็ไปนะครับ ถือซะว่าใครได้รับชม EP นี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกกว้างทางหนึ่งกันแล้วกันนะครับ โดยผมเป็นคนนำชมให้ อาจจะไม่ถูกใจ อาจจะไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนอยากจะได้เห็น แต่ผมถือว่าการถ่ายทำของผมเนี่ยเป็นการเปิดโลกเปิดมุมมองให้กับคนไทยอีกหลายท่านได้เห็นในมุมของผมเองครับ การมาเที่ยวโจฮันเนสเบิร์กประเทศแอฟริกาใต้ใน EP นี้นะครับ ก็ขอเป็นการชมบ้านชมเมือง ชมบรรยากาศตึกรามบ้านช่อง เป็นการเที่ยวชมสภาพทั่วไปของที่นี่ก็แล้วกันนะครับ ตามชื่อของช่องเลยนะครับ เที่ยวแบบทีปวิทย์ สภาพท้องฟ้าของกรุงโยฮันเนสเบิร์กนะครับมีลักษณะที่สีฟ้าสดใส อย่างที่ฝรั่งเรียกว่า blue sky ที่นี่แทบจะไม่เห็นเมฆหมอกกลุ่มควัน หรือมลภาวะทางอากาศใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท้องฟ้าจึงออกมาสดสวยมากๆครับ มาแอฟริกาใต้นะครับ สิ่งหนึ่งที่จะพลาดที่จะมาเยี่ยมชมไม่ได้นั่นก็คือเนลสันแมนเดลาสแควร์ครับ เนลสันแมนเดลาสแควร์ ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่เนลสันแมนเดลา รัฐบุรุษแห่งแอฟริกาใต้ ผู้เป็นนักเคลื่อนไหวต่อต้านการแบ่งแยกสีผิว จนมีชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับการยกย่องจากประชาคมชาวโลกครับ จัตุรัสเนลสันแมนเดลาในวันนี้นะครับรายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้า และมีการจัดวางพื้นที่ของลานจัตุรัสด้วยผลงานศิลปะของศิลปินที่มีชื่อเสียงหลากหลายชิ้นจากทั่วโลกครับ ก่อนมาโจฮันเนสเบิร์กผมก็ศึกษาข้อมูลมาพอสมควรนะครับเขาบอกว่าเมืองเนี้ย ค่อนข้างจะไม่ค่อยปลอดภัยมีอาชญากรรมอาชญากรเยอะแยะไปหมดทำให้เราจิตตกเลยนะครับเนี่ยเดินไปที่ไหนก็ต้อง ระมัดระวังตัวเองหรือไม่ก็ต้องมองรอบๆด้านว่าจะมีใครเข้ามา สื่อสารอะไรกับเราแบบ ผิดปกติหรือเปล่าเพราะข้อมูลที่ได้ยินมานะครับก็ ค่อนข้างเป็นเมืองที่มี สถิติการเกิดคดีความ ปล้นชิงวิ่งราวเยอะมากนะครับแต่พอเรามาลองเดินดูจริงๆ ก็ยังไม่เห็นอะไร <laughs> และก็ไม่อยากจะเจอด้วยนะครับยังไม่อยากเจออะไรทั้งสิ้นนะฮะก็หวังว่าคงไม่แจ็คพอตมาลงที่ผมนะครับว่าจะเจออะไรที่มันไม่ <laughs> ไม่อยากจะเจอในเมืองนี้นะครับ Yeah.
<laughs> Park Station not allowed to do this.
Yeah. Uh-huh.
You're not allowed.
Okay, sorry, sorry. Thank you, thank you.
Because they're gonna see this thing on the social media
Okay. Okay, stop, stop.
and it's not good.
Yeah. ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดหน้าสถานีรถไฟพาร์คสเตชันนะครับจุดที่เขาบอกว่าค่อนข้างจะอันตรายมากๆนะครับถ้าเราเดินแล้วก็ไม่ระมัดระวังเนี่ยบางทีอาจจะมีแก๊งอาชญากรรมหรือว่าผู้ที่คุกคามเนี่ยจะเข้ามา ชวนคุยหรือมาคุกคามเรา
Okay.
โอเค
What are you doing here?
อ๋อ Thailand from Thailand YouTuber.
So the management knows about this.
Ya malume, awungisho ukuthi nami ke ngivele nami la emhlabeni ngibone i-South Africa yonke.
ก็ไม่ใช่ในทุกๆจุดนะครับของโยฮันเนสเบิร์กที่จะเต็มไปด้วยความเสี่ยงหรือเรามีโอกาสที่จะเจอปัญหาทางด้านอาชญากรรมนะครับเพราะว่าบางจุดอย่างเช่นย่านแซนทรัลนะครับก็เป็นย่านที่ค่อนข้างจะปลอดภัยพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเดินทางมาที่โยฮันเนสเบิร์กนะครับก็แนะนำให้พักโรงแรมแถวย่านแซนทรัลนะครับ สถานีรถไฟใต้ดินโดยเฉพาะที่สถานีแซนทอนในโยฮันเนสเบิร์กแห่งนี้นะครับ มีความลึกถึง 80 เมตรจากพื้นดินปกติทำให้ เวลาขึ้นลงนะครับ ถ้าเราใช้บันไดเลื่อนเนี่ยต้องใช้บันไดเลื่อนถึง 8 ทอดนะครับ จึงจะสามารถลงไปถึงตัวแพลตฟอร์มที่อยู่ของรถไฟใต้ดินจริง ๆ ได้ครับ
They want to know this.
สำหรับตัวกับผมเองนะครับ อยากจะสื่อสารให้ผู้ชมได้ชม อยากจะเล่าอะไรก็จะเล่าผ่านมุมมองของตัวเอง ซึ่งอาจจะเป็นมุมมองที่ไม่เหมือนใคร แต่อย่างไรก็ตามทุกๆ ภาพที่คุณผู้ชมได้ชมผ่านไปนั้น เป็นการถ่ายทำด้วยฝีมือของผมเองทั้งหมดนะครับ และยึดหลักของการถ่ายทำในลักษณะของการผลิตรายการสารคดีโดยตรงครับ รับชมกันแล้วได้สาระหรือไม่ได้สาระอย่างไรนะครับ ก็ให้ถือซิว่าอย่างน้อยๆ ก็ได้ชมภาพสวยๆ ผ่านมุมมอง ผ่านสายตาของกับผมเองกันแล้วกันนะครับ ทุกๆ การเดินทางคือการแสวงหาประสบการณ์ชีวิต ทุกๆ การเดินทางคือการเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเอง และทุกๆ การเดินทางคือการเรียนรู้ การเล่าเรื่องสไตล์อาจารย์เจี๊ยบก็จบอีกหนึ่ง EP นะครับ จากแอฟริกาใต้ โอกาสต่อไปผมจะนำคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมประเทศไหนอีกนั้น รอติดตามชมกันได้นะครับ